จับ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  เฮ้ยนี่มันไอพวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยบ้านขยะมันไกลเลยขนาดนี้วะเนี่ยจะมานอนดูหนังเล่นสักทีแบบวันเสาร์อาทิตย์ต้องมานอนอยู่โคตรไกลเลยเนี่ยเฮ้ยถึงแล้วบ้านนี้ป่ะวะเนี่ยเห็นแค่บอกว่ามันต้องมานอนที่นี่ประมาณ3 วันมั้งเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานยายแค่จะมาอยู่ที่นี่แล้วแค่ต้องมาเฝ้าให้อะไรสักอย่างให้ยายเนี่ยจะไม่ได้แล้ว เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วแกล้งมันหน่อยดีกว่าวะ เดี๋ยวเราเอาหุ่นไล่กาเนี่ยวางตรงนี้ชึบอย่างนี้แล้วเราก็แอบหลังต้นไม้ตรงนี้แล้วเราก็เรียกมันมามันคงตกใจว่าหุ่นไล่กาอะไรทำไมถึงอยู่หน้าบ้านแล้วเราก็ jump scare มันเคียาเว้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เคียาเว้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคสวย
อะไรว่าใครเรียกฉันว่าเสียงมันว่าแซมมี่ชัวร์เลยว่าไงแซมมี่นายอยู่ไหนอะ แซมมี่ แซมมี่ อะไรเนี่ยใครมันเอาหุ่นไล่กามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
jump scare ตกใจด
เฮ้ยอุ้ยตายิ
อ่ะจริงฉันเอาของฉันเองอ่ะฉันมาวางอ่ะ
เอาแล้วเอาพวกหุ่นไล่กามาทำไมวะ
เอ้าไม่รู้ก็เอามาฝากยายนายไงเผื่อยายนายเอาแบบเขาแบบปลูกข้าวอะไรเงี้ยก็เอาหุ่นไล่
อ๋อ อ่าเข้าใจ
กามันเดินเล่นอะไรเงี้ยนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกแต่ว่านายมาที่นี่
มีเหตุผล
มานอนที่นี่ทำไมนะทำไมไม่ไปนอนในเมือง
คุณยายฉันเขาอยากให้ฉันมาอยู่ที่นี่ทั้ง2-3 วันในพักกับเขานะแต่ว่านี่ก็ผ่านมา
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนยาย
สักพักแล้วเขายังไม่มาเลยอ่ะเขาน่าจะหลงทางมั้ง
โอเคเขาก็เข้าใจโอเคไม่เป็นไรสงสัยน่าจะพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วเพื่อนคงไม่หลงทางหรอกเขาต้องมี
เป็นไปได้
คนเขาต้องมีผู้ใหญ่มาส่งบ้างดิคนองค์คนอื่นอะไรเงี้ยไปเร็วดูหนังเร็ว
ดีนะฉันพกคอมกับทีวีมา
ก็ดีเหมือนกันอุ้ย ว่ะได้ยินว่านายซื้อคอมใหม่นี่ว่ะอุ้ยแต่นี่แรมช่วงนี้แรมแพงนะเอาตังค์จากไหนซื้อเนี่ยกูแอบส้มมาเนี่ยแอบส้มใช่ไหม
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ย มา ดูหนังกับเพื่อนดูหนัง
แอบ ส้มเลเทอร์เนี่ยฉันรู้นะ รู้นะเอางี้ไปนี่นายรู้เรื่องนี้ปะรู้จักผีพายไหมเพื่อน
รู้จักอยู่
อย่าเล่นมุกว่าผีพายเรือไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยดักทางทำไมอ่ะไม่รู้จัก
เดี๋ยวฉันเล่าประวัติให้ฟัง
ผีที่อยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เขาเล่ากันว่าผีพายนะเพื่อนเขาบอกว่ามันคือเป็นผีในตำนานไทยเว้ยเขาบอกว่ามันคือผีในความเชื่อของพื้นบ้านไทยเชื่อกันว่าจากผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
ถูกทำด้วยแบบทำคุณใสแบบคุณใสใส่นั้นรู้จักคุณใสแบบของประเทศไทยปะ
อืม มันอารมณ์เหมือนคำสาปอะไร
ทำของใส่ทำของใส่วิญญาณจะเล่ร่อนตามแหล่งน้ำอะไรเงี้ยเพื่อนส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในน้ำอะไรงี้แหละเขาว่ากันอะอยู่ในคลองอยู่ในหนองน้ำอยู่ในเขื่อนอยู่ในอะไรพื้นที่ทั่วไปเนี่ยที่เป็นน้ำอะไรเงี้ย
อืม ที่มีแหล่งน้ำ
ประมาณนั้นลักษณะนะเขาบอกว่าจะเป็นผีผู้หญิงผมยาวใส่ชุดก็มีหลายแบบแต่ว่าชุดน่ะจะมีความแบบเป็นตะคงตะไคร่บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นแบบผีในน้ำอะไรเงี้ยเพื่อนประมาณนั้น
เข้าใจได้
บางครั้งก็บอกว่าเป็นใส่ชุดผีโบราณไทยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความเชื่อนะอะไรงี้เนาะ
แล้วแต่สถานที่ด้วยมั้ง
นั่นแหละ ฉันก็เลยเอาแผ่นซีดีมาให้นายดูเอาไปเปิดซะ
ได้อันนี้คืออะไรวะ
แผ่นซีดีผีพายนั่นแหละเพราะงั้นแล้วเปิดเลยเพื่อนฉันพร้อมดูมาเลย
ชุบใส่เลย
ใส่แผ่นไปเลยโอเคแล้วมานั่งดูชิวๆเว้ยเอาล่ะหนังเปิดหนังสตาร์ทได้เลยนี่เลยเพื่อนเรื่องนี้เลยช่องหลอนไดรี่เนี่ยเขาบอกเขาทำเกี่ยวกับผีพายใช่ไหมเคียแล้วเขาบอกว่าผีพายตัวเนี้ย
ผีพาย
มันคอยมันจะโผล่มาจากในน้ำนะเพื่อนโผล่มาด้วยความแบบหน้าตาสวยงามเพื่อมาหลอกล่อคนเนี่ยตกมนต์สะกดเพื่อแบบว่าโดนมันเอาไปลงในน้ำอะไรประมาณนี้นะดูดิเห็นปะ
อ๋ออย่างที่นายบอกเลย อืม
พอสมมติมันโดนแบบมันโดนพาเล่นงานเนี่ยเห็นไหมมันออกแบบมันก็เลยคว่ำเรือคนอื่นเลยแล้วก็ทำหน้าตาผีใส่คนอื่นด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่แหละฉันก็เลยพอฉันดูหนังเรื่องนี้จบทุกครั้งนะฉันจะกลัวพวกน้ำคลองอะไรทันทีเลยเว้ย
คอมเรือเลย อ่า แบบเพราะแบบแพนิค
โอ้ยจบแล้วว่ะเพื่อนเป็นไงน่ากลัวป่ะ
โอ้ยหนักกูชิบหาย
ฉันบอกแล้วหลังจากที่นายดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บนายจะกลัวน้ำคลองน้ำทะเลทันทีเลยเนี่ยนายดูดิ
อ่ะเหมือนหน้าบ้านฉันเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยคล้ายๆว่าคล้ายๆนะ
โอ้ย
น่ากลัวระวังตัวไว้นะเพื่อน
ไม่ ไม่หรอกมั้งคงไม่มีหรอกมั้ง
ไม่มีอะไรก็บ้าแล้วเฮ้ยเขีย
อะไร
เสียงผู้หญิงที่ไหนอะมีปะ
สิ่งยายฉันบอก
ยายนายมาปะเนี่ย
ใช่ป่าวะ
ลองไปดูดิ
ยาย
คุณยายครับ
ยายครับ
ฉันได้เสียงผู้หญิงด้วยเมื่อกี้แว่วๆอ่ะ
ยายยายเอ้ย
คุณยายครับมาถึงแล้วใช่ไหมเอ่ยผมหลานเด้อชื่อแซมมี่กับเคียวยาคุงยายครับยายคร
ยายครัับ
บอยู่ไหนวะเนี่ยเคียวยาฉันไม่เห็นยายนายเลยนะเพื่อน
ยายโอ้ย เออ
ไหนว่ายาย
ยาย
ไม่มีเลยนะเนี่ยเฮ้ยตรงนู้นก็ไม่มีในน้ำปะเนี่ยยายนายอยู่ในน้ำปะเนี่ยยายนายเป็นนางเงือกปะเนี่ยเฮ้ยเคียวยา เคียวยานายมาดูนี่ดิ
หืม
นี่มาดูดิฉันเห็นอะไรไม่รู้อะดูดิฉันเห็นไฟทำไมมีตะเกียงสีฟ้าอยู่ในน้ำวะเพื่อนตะเกียงสีฟ้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย
อะไร เอ้ย เออนั่นดิตะเกียงเราอะ
ไม่รู้ไปเก็บมาเร็วของใครเนี่ย
เออเก็บทำไมอะ
เฮ้ยชึบเฮ้ยไม่รู้อะ
โอ้ไปก็ไปวะ
ลงมาเร็ว เร็วมาเก็บก่อนมาเก็บเป็นเพื่อนดิ
โอ้ยปลาด้วย
สมมติถ้าฉันโดนผีพายขึ้นมาทำไงเนี่ยบ้าเอ้ยน่ากลัว
เออ ฉันจะเป็นคนทำงานศพไปไหน
โอ้ยเอ้ยนายลงดำน้ำไปเก็บได้ไหมเนี่ยเอ้ย
ได้หนึ่ง
เอ้ยชิบลง สองซ้ำ
สอง สาม
เก็บมาเร็วเก็บมาเก็บมาเก็บมาเขีย
กบ
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะตอนนี้เสียงอะไรปะเฮ้ยเขียเขียฉันขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้เลย โอ้ยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยผีพายผีพายผีพายเฮ้ยไม่มีนี่หว่าอุ้ยหลอนอะไรวะเนี่ยฉันฝันปะเนี่ยว่าเรานอนฝันนี่หว่าเรามันบ้านคิวยะใช่ไหมมาบ้านย่าคิวยะก็เลยต้องอยู่ในบ้านย่าของคิวยะบ้านยายแล้วตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ยคิวยะ ยาย ยายจ๋าคิวยาย
แซมมี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงมาจากบ้านซ้ายมือคิวยะอุ้ยนายยังรอดอยู่เนี่ย
แซมมี่ โอ้ยแซมมี่ ยังรอดอยู่ไฟ
ตายจะนึกว่าตายกันแล้วเราทั้งคู่เนี่ยเพื่อน เรา
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เนี่ยนายได้เห็นผีพายแบบฉันบ้างตอนที่เราไปเอาตะเกียงสีฟ้าในน้ำอ่ะ
เห็น
นั่นแหละมันคือของจริงเพื่อนผีพายอ่ะแม่งเอ้ยบังเอิญเนาะเราดูหนังปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย
เหมือน เราไม่ได้ฝันเราไม่ได้ฝันใช่ไหมโอ้ยโอ้ย
ไม่
ไม่ฝันเจ็บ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 
ฝันเพื่อนเมื่อกี้ฉันว่าเราหาทางออกจากที่นี่ดีกว่าว่ะตอนที่เรากำลังมีชีวิตรอดนี่แหละคือมันคือโชคดีของเราเว้ย
โอเค
เราจะออกจากทางไหนอะ
นั่นดิมันไม่มีทางเลยนะ
ไม่มีทางเลยอุ้ย ยะ
อะไร
นายดูในน้ำดิ
อุ้ย
มีศพคนหัวขาดเต็มเลยเพื่อน
ผีพายไม่ชอบกินหัวเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าน้ำตื้นแค่นี้ไม่น่ามีผีพายเนาะใช่ไหม
ไม่น่ามีนะ
โอเคงั้นนายดูดิโอ้โหมีศพคนหัวขาดในน้ำเต็มเลยเพื่อน
หลายศพมีแต่ผู้ชายดูจากกล้าม
เออ แสดงว่าจะบอกนะว่าผีพายมันไอเนี่ยมันแบบมันสะกดมนต์ใส่ผู้ชายแล้วมันก็เลยดึงหัวคนไปในน้ำเนี่ยดึงหัวดึงตัวคนแล้วก็เอาหัวขาดเนี่ย
แล้วก็โยนศพลงข้างล่าง
รออะไรอ่ะอุ้ยทางออกมันจะอยู่ไหนวะเกียเอ้ย
เออ
อุ้ยทางออกอยู่ไหนวะ
มันไม่มีทางออกด้วยสามีดูจากแบบดูจากอันนี้แล้วอ่ะ
ไม่มีดิมีอะไรอ่ะ
โหเฮงอ่ะ
หรือว่ามันเป็นทางบนต้นไม้เหรอปะวะเพีย
อะไร
ใช่ประตูอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำอ่ะเพื่อนนายกล้าลงไปไหม
ตัว
ฉันกลัวลงไปแล้วเจอผีพายดิเพื่อนนายลงไปดิเนี่ย
งั้นเราไม่ต้องลงไหมงั้นเราอยู่นี่แหละ
ไม่เอาไม่ลงไปก็แย่ดิเพื่อนเนี่ยเห็นปะมีประตูสีเขียวเนี่ยเนี่ย
อุ้ย
เห็นปะเนี่ยประตูเนี่ยใช่ปะ
เห็นใช่
เออว่ามีประตูด้วยว่ะเอาไงดีวะเพื่อนจะลงไปดีปะฉันว่าอาจจะเป็นประตูที่ทำให้เรารอดก็ได้นะเพื่อนใช่ไหม
มันก็ มันมีทางอื่นมันมีทางอื่นด้วยวะ
ไม่เห็นเลย คิวยะ
โอเคกูเห็นละ
นายคิดว่าคนนี้หน้าตาคุ้นๆป่าวะเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
คุณมากไปเราไม่มีทางเลือกแล้ว
แม่งเอ้ยยิ้มแฉ่งเลยแม่งเอ้ยตายอย่างโบเพื่อน เราจะว่ายน้ำหนีมันได้เหรอวะเพื่อน
บ้า บ้า
ไปเร็วหายใจหายใจหายใจหนึ่งสองสาม
บ้า สองสาม
ดำ ปุ๊บปุ๊บเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเดินไปแล้วเพื่อนแม่งเอ้ยมันเดินในน้ำได้เกียมันเดินในน้ำได้
บ้า มัน
ไม่รู้เพื่อนไม่รู้ไม่รู้
กูก็เรื่องกูก็เรื่องกูก็เรื่อง
โอ้ยคนน่ากลัวเลยเกียเสียงมันน่ากลัวมาก
บ้า
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วอย่าหยุด
ทำไมฉันจะตาย
ไม่ยอมอย่าหยุดพยายามอย่าหยุดมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วเกีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
แม่งก็เสียงเหมือนเสียงกูเหมือนตัวก็ไปดูเลยไปแล้วเพื่อนก็ไปแล้ว
ฟังกูไม่รู้ไม่รู้
แม่งเอ้ยมาอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาเพื่อน
บ้า
ขึ้นไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเพื่อน เราจะตายอ่ะ
หนึ่ง
มันตามมายัง
สองมันตามมาอยู่ตลอดนั่นแหละตามไป
ไป
ไปลงตามไปเพื่อน
มา
มันตามไปแล้วตามไปแล้วไปแล้ว โอ้โหตามมาติดๆเลย ไปต่อเพื่อนไปต่ออย่าหยุด
อย่า
พยายามอย่าหยุดอย่าหยุดเพื่อนหยุดทำไมไอ้เฮ้ยเฮ้ยตามต่อ เชีย
ใช่ใช่ใช่
เชีย
ใช่ใช่ไม่ยอม
ทางออกเพื่อนทางออกไปเร็ว
โอ้ไปไปไปขึ้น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 
ไม่ได้มาอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ทางออกเมื่อกี้
ที่ไหนวะแต่ไม่รู้แต่กูเข้ากูที่อะไรวะเนี่ย
เนี่ยที่ไหนไม่รู้อ่ะ โอ้โหอยู่ใต้น้ำปะวะกูอยู่ในนี่ว่าความแมปะเนี่ยโอ้ย
ไม่ได้
เชียตรงนี้เป็นประตูเพื่อนเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
ปวดที่แอบก่อนเลย
นี่เชียมีประตูเชียปกติยายนายชอบเลขอะไร พูดไปเร็ว
ชอบเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอะเลขอะไรอีกเอาไปสามเลข
เลขสอง
สองแล้วก็
สาม
โอ้มึงคิดง่ายเนาะไม่ถูกเพื่อนไม่ถูก
กูจะรู้ไหมเล่า
แม่งเอ้ยเฮียเราต้องหารหัสไม้ถูกหรือไม่ก็ หาทางออกอื่น
อุ้ยศพคนไอ้สมุดเหรอ
มันขึ้นมาจากน้ำแล้วเฮียมันขึ้นมาจากน้ำแล้วมันขึ้นมาจากน้ำแล้วมันขึ้นมาจากน้ำแล้วเพื่อน
สามีตรงนู้นมีสมุดอะไรไม่รู้
สมุดเลขไงไหนอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
นู่นเห็นกูไหม
อ๋อไหนไหนแต่ว่า
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากู
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ในรูข้างนู้นรูตรงนู้นรูตรงนู้น
ไอ้ผีพายอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยผีพายเนี่ยเฮ้ย
อยู่ในน้ำแล้วดู
มีน้ำมีน้ำมีน้ำมันขึ้นมาข้างบนได้นะระวังด้วยตอนนี้มันหาเราอยู่เนี่ยเฮียมาเจอมึงหน้ามาเจอมึงแล้วเจอมึงแล้วมาเจอมึงแล้วมาเจอ
ทางนี้ มาเจอมึงไม่ใช่กูมาเจอมึงไม่ใช่กูมาทางนี้
ใช่วะ เฮ้ยโอ้โหตกใจไปแล้วเพื่อนอย่านะอย่านะอย่าตามมาเลย
แซมมี่
นายหนังสือที่ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้
จุบกระโดดไหนเพื่อนไหนทางไหน
ทางนี้นี่สมุดแล้วโอ้โห
เฮ้ยมีศพคนนี่ในหนังสืออะเอ้ยนี่เหรอเก็บไปแล้วเพื่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ด้านหลัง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 มึงอะด้านหลังมึงอะด้านหลังมึงอะ
เราไปหาที่เราไปหาที่เราไปหาที่มัน กวยแล้ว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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดสวยเพื่อน
อย่าเบียดกันดิอย่าเบียดกันดิ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวพี่ขออ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนมันอาจจะมีตัวเลขบอกก็ได้ไปหนึ่ง
โอเค
ปึ๊บปึ๊บไปที่สูงก่อนเลยโอเค
ลองด้วยลองด้วยลองด้วย
โอเคมันเขียนว่าฉันพยายามหารหัสเพื่อออกจากที่นี่แต่ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยไม่เจอเบาะแสอะไรเลยโอ้ยอาจจะเป็นหนังสือจากคนที่ตายเมื่อกี้ก็ได้เพื่อนนอกจากปะการังสามสีซึ่งจำนวนของมันแตกต่างกันไปมากในข้อความของคนก่อนหน้าฉันเขาเขียนแค่ว่าน้อยไปมากหากใครก็ตามที่ติดอยู่ที่นี่พวกฉันช่วยได้แค่นี้ฉันทิ้งบางอย่างไว้ใต้หินยอกหินย้อยอ่ะเขาว่างั้นอ่ะปะการังสามสีเหรอเพื่อนปะการังสามสีอ่ะ
อะไรวะ ปากกาสามสีคืออะไรวะ
เราต้องหาปะการังสามสีแล้วก็ข้อความคนก่อนหน้าเขาเขียนว่าน้อยไปมากแสดงว่าเราต้องหาปะการังสามสีแล้วเราก็ดูว่าแต่ละสีมันแตกต่างยังไงแล้วก็แต่ละตำแหน่งโอ้ยแม่งกระโดดมาจากน้ำได้ยังไงวะเนี่ยช่วยหาแล้วเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ
ปะการังสามสีอยู่ใต้น้ำจะเห็นสามอันแต่ว่ามันแค่สามอันเองนะ
โอ้ยศพคนตายขอบคุณนะครับที่เขียนไว้ปะการังสามสีเหรอวะอันนี้สีเทานับปะเนี่ยตรงเนี้ยไม่น่านับปะ
สีเทา ฉันได้ยินว่าปะการังพออยู่บนบกแล้วมันจะสีมันจะลอกกับเพื่อนสีมันจะหายอ่ะ
อ๋อเออว่ะเขาเรียกปะการังตายไหน
เออ
มีน้ำเงินแดงแล้วก็เหลืองป่ะน้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงินแดงเหลือง
เนี่ย หรือ เราต้องดูลายเปล่าแล้วเราเข้ามาดูมาแกะลายจากไอ้สีเทาๆพวกนี้
แกะลายเหรออุ้ยมาแล้วเพื่อนมาเยอะเนี่ยอ๋อโอเคฉันเข้าใจอยู่ฉันเข้าใจสิ่งที่นายพูดแล้วโอเคเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิมาหาขยะดิเดี๋ยวมาหาขยะดิเดี๋ยวมาหาขยะ
ชุบ
เดี๋ยวมาหากูทำไมเนี่ยเอ้ย โอเคเข้าใจแล้วปะการังสีเหลืองหน้าตาเป็นไง
ปะการังสีเหลืองหน้าตาเหมือนจะเป็นแบบหินแตกหินแตก
หินแตกใช่ไหม
ใช่หินแตก
อันนี้คือสีอะไรอยู่วะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่ะอันนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวฉันหาสีเหลืองก่อน
สีน้ำเงินมันจะเหมือนแบบเป็นอะไรบ้องๆขึ้นมา
โอเคนั่นฉันนับน้ำเงินเลยหนึ่งหนึ่งสองอันน้ำเงินมีสองตอนนี้น้ำเงินมีสองแล้วสองอุ้ยโอเคไปก่อนไปก่อนนะสองโอเคอันนี้สามสามแล้วอันนี้คือสามน้ำเงินน้ำเงินคือสามไปหนึ่งนะฝั่งนี้มีปะฝั่งนี้ไม่มีสามน้ำเงินน้ำเงินคือสามไปนี้เพื่อนฉันพยายามหาอยู่อันนี้นับไปยังวะ
เราดู ตรงนี้นับยัง
หนึ่งสองสามสี่น่าจะสี่แล้วนะสี่แล้วเพื่อน
โอเคน้ำเงินสีน้ำเงินสีถูกน่าจะถูกแล้ว
น้ำเงินสี่เนาะโอเคแล้วก็สีเหลืองเป็นไงนะสีเหลืองอันนี้ปะอันนี้คือสีเหลือง
โอเค อันนี้แดงฉันจำได้ว่าแดงๆมันจะมีอะไรเยอะอย่างนี้
อันนี้แดง อันนี้แดงใช่ปะอันนี้หนึ่งอันนี้สองอ่ะสองแล้ว
ใช่ มีสอง
อันนี้เหลืองปะ อุ้ย
เอออันนี้เหลือง
มาโอเคจำไว้นะเพื่อนตอนนี้แดง2เหลือง1จำไว้นะแดง2เหลือง1
โอเคแดง2เหลือ1
โอเคแดง2เหลือ1อันนี้คืออะไรอันนี้คือสีอะไรอะเหลืองป่ะเนี่ยอันนี้เหลืองป่ะ
อันนี้นะแดงอันนี้แดง
ว้าย โอ้ยแดง3 3แล้วเพื่อน3แล้ว
แดง3แล้ว
แดง3แล้วโอเคอุ้ยไปไหนวะเฮ้ยจำไว้แดง3แดง3ตอนนี้แดง3แล้ว
อันนี้สี่นี่สี่แดงสี่นี่สี่
3 โอเคแดง4มีตรงเนี้ยอันนี้คือเหลืองอันนี้ป่ะ
อัน
อันนี้ 5 โอเคแดง5ตอนนี้เมื่อกี้เหลือง1เหลือง 2
นี้ว่าอันนี้5แดง5แดง 5 เหลือ1อันนี้เหลืองปะอันนี้ 2โอเค
เหลือง 2
น่าจะหมดแล้วนะ
เหลือง 2เหลือง2โอเคไอ้ฟ้าเท่าไหร่นะ
ฟ้า4
ฟ้า4จากน้อยไปมากจากน้อยไปมาก2 3 4ไม่ใช่2 อะไรนะ
ไม่ใช่ 2 4
2 4 6เหรอ
2 4 5เปล่าสีเหลือง
2 4 5เอาถูกต้องถูกต้อง
สีแดงมี5 ถูก
มาเร็ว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 
เดี๋ยวนายเอาของไอ้นั่นยัง
ไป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 อะไรนะ
ไอ้ของใต้หินย้อยย้อยอ่ะ
ไปเดี๋ยวมาเลยเพื่อนเอาไงดีอะจะไปเอาเหรอ
เอาแล้วต้องออกไปเอาพึ่ง
แม่งเฮ้ยทางออกอยู่ข้างหลังปะเนี่ย2 4 5ไปเลยเพื่อนไปเร็วเฮ้ย
ไป
หินย้อยหินย้อยอยู่ไหน
ย้อยย้อยมองย้อยย้อย
อยู่ไหน ตรงนี้ไม่มีไม่มีแต่คนหินย้อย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 
ฉันเจอหินย้อยหินย้อยแล้วฉันก็เจอผีพายด้วยทางนี้
นั่นรอบ
นาย
มันตามฉันมาทำไมเนี่ยมันตามฉันมาทำไมเนี่ย
ทางรู้ไหม นายมองไปทางฉันเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วทำไมเอาเองฉันเอาเอง
ฉันรอเอง
หินย้อยหินย้อยเจอแล้วหินย้อยเจอแล้วเจอแล้วปึ๊บกระโดดใต้หินย้อยหินย้อย
ไอ้ ฉันกอดขามันอยู่เพื่อนฉันกอดขามันอยู่
ใต้หินย้อยหินย้อยแปลว่าตรงนี้ปะ น่าจะตรงนี้ตามน้ำจากตรงนี้น้ำจากตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องมีของ ชึบจริงด้วยเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้เพื่อนบางอย่างไปแล้ว2 4 5 2นี่คือสีแดงเอ้ย2คือสีเหลือง4คือสีฟ้า5คือสีแดงตามมา
ไปแล้ว เร็ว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 
ไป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 เร็วไปเร็วเพื่อนโอเคจังหวะนี้แหละโอ้ยไม่มีทางไปไม่มีทางออกเลยว่ะงั้นไม่มีออกกูก็ฆ่ามันเลยแล้วกันนี่แน่
รอฉันด้วยรอฉันด้วย เอาเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาดิ
สวยเพื่อนเฮ้ยวิ่งมา
รอด้วยอย่าโดนกูอย่าโดนกู
ยิง ยิง
เอาดิมาดิ
ยิงโอ้ยตามเพื่อน
ผีร้อยจะสู้
อุ้ยปืนมันโคตรแรงเลยว่ะใครแม่งสรรหาทำ
อาวุธที่ทำมาจากมนุษย์
skin ปืนลายนี้เนี่ยสีชมพูเนี่ยตรงนี้แหละฉันรอมารอมา
ทำให้มันกลบเกลื่อนความโหดของมันไง
ฉัน reload ไม่ได้ reload อยู่ reload โคตรนาน ยิง
เอาดิเอ้ย
ยิงมาดิ
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
มาดิ มาเลยผีพายโดนระเบิดไปหน่อยดิผีพายเหรอเคยรู้เปล่าเขาบอกว่าระเบิดอ่ะชนะธาตุน้ำเว้ยผีพายมาธาตุน้ำ
ผีไว้ ไอผีว่ายน้ำไอผีว่ายน้ำ
ผี
ไอผีว่ายน้ำ
ธาตุน้ำผีธาตุน้ำผีธาตุน้ำเพื่อนไปเร็วเฮ้ย reload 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 โอ้ยโอ้ยฉันยิงใส่ตัวเองเพื่อน
โอ้ ยโดนกูสะเก็ดระเบิดโดนกูสะเก็ดระเบิดโดนกู
เฮ้ยเฮ้ย นี่ มาดินี่อุ้ย reload อีกแล้วเพื่อนจะถึงทางออกยังเนี่ยฉันต้องข้ามไปได้เฮ้ย
น่าจะใกล้แล้วนะเพื่อน
มาเลย มาเลย นี่แน่มาเลยหูสะเก็ดระเบิดโคตรแรงอ่ะฉันบอกเลย นี่
สามี
นี่ นี่ รอไปดิว่าไง
สามีกูวิ่งมาไกลมากเจอแล้วเจอแล้วเจอทางออกแล้ว
โอเคกำลังไปเพื่อนเราต้องไล่ตัวนี้ได้ไอ้ผีตัวร้ายอย่าไปหลอกคนอื่นเพิ่มล่ะไอ้ผีไม่ดีหลอกผู้ชายคนอื่นไปเร็ว
จริงครับ
ตีอุ้ย
หลอกอื่นมันไม่ดีหรอก
มาดิ มาดิ
ยิ่งมาหลอกให้รักและจากไปอ่ะ
นี่ นี่มาดิ หลอกให้รักสุดท้ายเป็นพี่น้องตาย
อุ้ย เนี่ยล่ะบอกว่าพี่น้อง
ชนะเพื่อนชนะเว้ย
เป็นลูกคนเดียวเว้ยไม่เป็นพี่น้องหรอก
ใช่เพื่อนถูกต้องพูดได้ดีไป
จริงครับโอ้ยโอ้โห
ยิงฉลอง ไปเพื่อนไปเร็วออกทีเดียวโอ้ย
เกือบตาย
ระเบิดปืนโคตรมันนะฉันบอกเลยนะสักวันนายต้องเล่นเว้ย แม่ง
เฮ้ยเล่นปืนเนี่ยนะ
พูดไปใครจะเชื่อวะพรุ่งนี้เราต้องลาหยุดโรงเรียนวันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวบอกครูว่าเราเพิ่งล่าผีพายแล้วเราเหนื่อย
ได้
เดี๋ยวปืนระเบิดพูดไปใครจะเชื่อวะ
เขา จะไม่หักเขาจะไม่หักเกรดเราเหรอวะ
โอ้โหรออะไรอ่ะเพื่อนไปเร็วกลับเถอะโอ้ยแม่งเอ้ย
กลับบ้านเลย
โอ้ยกลับบ้านเว้ยไม่เอาแล้วผีพายเจอกันผีพายเรือ